สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆสุขูสุขคนครับผม มื้อนี้เฮาก็ออกมาที่ไร่นาสวนผสมของเฮานะครับ เดี๋ยวสิไปหด ต้นกล้วยหอมทองของเฮานะครับ นี่ครับผม ต้นกล้วยหอมทองของเฮา อายุได้ สามอาทิตย์ครับผม พอหอดอาทิตย์นี้ก็สิเป็นอาทิตย์ที่สี่เนาะครับ มารดน้ำให้เขาจักหน้อยนะครับ ระยะตอนนี้ก็สิเป็นช่วงที่ ฝนทิ้งช่วงเนาะครับเพื่อนๆ พื้นดินก็สิแห้งแหน่จักหน้อยเนาะครับ บัดนี้เขาก็เลยต้องมารดน้ำกล้วยหอมทอง ไว้แหน่จักหน้อยเนาะครับผมเป็นกล้วยหอมทองปลูกใหม่เนาะครับ ได้ ประมาณสามอาทิตย์นี่แหละครับ นี่ครับ ปลูกกล้วยหอมทองไว้ พอได้กินนะครับผม นี่ครับ รดน้ำไว้จักหน้อยก่อนครับเพราะว่า แดดก็ เริ่มร้อนเนาะครับระยะ ระยะตอนนี้นี่ แดดก็ เริ่มสิร้อน เพราะว่าฝนทิ้งช่วงเนาะครับผมแดดก็สิมีความร้อนแหน่จักหน้อย มื้อนี้เราก็เลยต้องมารดน้ำ ให้กับกล้วยหอมทองของเฮานะครับ เพื่อให้เขาได้มีความชุ่มชื้นแหน่จักหน้อยนะครับผม หลังจากที่ ฝนทิ้งช่วงห่างแหน่จักหน้อยนะครับนี่ก็จะเป็น สวนไผ่ของเฮานะครับผม ลมลื่นพอสมควรครับผม ทางนี้นะครับเพื่อนๆก็สิเป็น ป่าดอกกระเจียวของเฮานะครับนี่ นี่ครับผม ป่าดอกกระเจียวของเฮานะครับ ต้นสวยต้นงามพอสมควรครับ รดน้ำให้กับ กล้วยหอมทองนะครับเพื่อนๆ นะครับผมสิพาไป ตักน้ำอีกเนาะครับผม อีกจักน้อยนะครับเข้าไป ตักน้ำไว้ จักน้อยนะครับนี่แหละครับเพื่อนๆ บ่อน้ำเฮานะครับ นี่ครับผม ทางนี้ก็สิเป็น สวนกล้วยน้ำว้าของเฮานะครับ นี่ครับผม มาครับเฮามา ตักน้ำครับมานี่ ตักน้ำจักน้อยก่อนนะครับเพื่อไปหด ต้นกล้วยเฮาเนาะครับ อ่ามา ด้านนี้ก็เป็นมะม่วงเนาะครับผมเป็น มะม่วงสามฤดูนะครับ ไผ่โอนต้นหินเตี้ยนอยู่ครับนี่ครับ ก็หลายหน่วยพอสมควรอยู่ครับผม นี่ครับ หลายหน่วยพอสมควรนะครับผม มะม่วงสามฤดูของเฮานะครับ นี่แหละครับเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดถูกใจให้น้ำด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจครับผม ต้นกล้วยของเฮานะครับ ก็มีอยู่ สองหม่องสามหม่องเนาะครับผม ท่านี้ก็สิเป็น คานะครับเป็นคากอยางใหญ่เลยครับคานี่ ทางนู้นเฮาก็มีอ้อยไว้ ปลูกไว้ครับ ตะไคร้เนาะครับผม กับปลาดอกกระเจียวของเฮานะครับผมก็ขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่เข้ามารับชมครับผม ขอบคุณครับ